แค่พยายามจะชี้ให้เห็นว่า ความรู้ทุกอย่างที่มีในตัวเราอะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามาแพ็กเกจดีๆเนี่ยยังไงมันก็มีคนซื้อวิธีเริ่มมันมีแค่2วิธีนะไม่ต้องไปคิดมากกว่านั้นละครับแค่2วิธีเนี้ยคุณก็หาคอร์สมาสอนได้ในชีวิตเนี้ยมันไม่จบไม่สิ้นแล้วล่ะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพจสมองอสังหาทุกคนด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีเวลาเหลืออีกแค่1ปี คุณจะใช้ชีวิตที่เหลือให้มีคุณค่ายังไงนะครับ สวัสดีเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ ที่ติดตามเพจสมองอสังหานะครับ วันนี้นะครับผมก็ในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เป็น special live เลยนะครับ แขกรับเชิญในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งผ่านไปไวมากนะครับ แขกรับเชิญวันนี้นะครับ ผมบอกเลยผมก็เฝ้ารอนะฮะแล้วก็ไป กว่าจะไปขอคิวได้เนี่ยโอ้โหอาจารย์เขาแบบ คิวทองมากเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ของผมเองนะครับ ที่เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำคอร์สออนไลน์นะครับ การทำการตลาดออนไลน์ในรูปแบบวิดีโอนะครับ ผมบอกเลยผมติดตามแล้วผมถูกดูดเข้าไปหลงไหลกับอาชีพนี้ไปเลยนะครับทำไม่หยุดเลย แต่นี่ยังคือถือว่ายังขี้เกียจอยู่นะครับ ยังทำน้อยอยู่ ก็ไลฟ์ของผมนะครับ จะมีทุกวันอาทิตย์ แล้วก็จะมีทุกวันพุธนะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือนะครับ มีอยู่2ท่าน มีอาจารย์กมลนะครับ ที่ทำออนไลน์ทำ landing page ของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำ SEO ด้วย แล้วก็อาจารย์ที่ผมจะเชิญมาก็คืออาจารย์บอยวรธนัทนะครับ แล้วก็อาจารย์เขาก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อาจารย์บอยวรธนัทด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะภาพชัดเสียงชัดไหมครับ
ครับชัดเสียงชัดครับอาจารย์
โอเค
<laughs> โอเค
นะฮะ
อาจารย์ชัดมากอ่ะนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับโอ้นะตอนนี้
ได้เลยเดี๋ยวผม
ไม่รู้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างแต่ผมนี่นั่งติดโต๊ะเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ติดโต๊ะเลยใช่ไหมอาจารย์
นั่งติดกับโต๊ะก็เลยทำคอร์สออนไลน์ไปเรื่อยๆนะ <laughs> เพราะว่าออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้แล้วนะฮะโค้ชมินก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับครับผมขอเป็นติดสอยห้อยตามอาจารย์เป็นติ่งนะเพราะอาจารย์นี่คือแบบโหเก่งโคตร นะครับ
<laughs> ครับ
ได้เดี๋ยวผมเช็คก่อนใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็วันนี้เมื่อก่อนก่อนไลฟ์หน้านี้ไม่ค่อยได้คุยกับคนใน คนที่เข้ามาเท่าไหร่ ก็ใครที่เข้ามาแล้วสามารถที่จะแชร์ริ่ง นะครับไลฟ์นี้ออกไปได้ เพราะผมบอกเลยว่าช่วงนี้ใช่ไหมออกไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ยิ่งแชร์ยิ่งช่วย ประเทศไทยก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้คนไทยมีความรู้ในการที่เอาไปสร้างเงินในแบบที่เราสามารถที่จะอยู่บ้านก็ได้ นะครับอ่ะขอบคุณด้วยนะฮะก็ใครที่เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงโน้นอาจารย์นะครับวันนี้ก็ยินดีที่อาจารย์มามากๆเลยนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับและขอชื่นชมอาจารย์สุดๆเลยนะครับจากหัวใจเลยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าประเด็นหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือเปลี่ยนความรู้ของคุณเป็นรายได้ออนไลน์ นะครับก็อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ได้ครับผมชื่อบอยนะครับเขาเรียกอาจารย์บอย ชื่อจริงผมชื่อวรธนัทนะฮะในอดีตเนี่ยผมเป็นคน low tech นะแล้วก็อายุก็ไม่ได้น้อยละนะตอนนี้ก็กำลังจะถึงหลักห้า
หลักห้าเลยเหรออาจารย์
ภายในไม่กี่เดือนนี้แล้ว
แต่อาจารย์หน้าเด็กมากเลยครับอาจารย์
นะฮะ <laughs> ครับ อยู่ในร่มไม่ค่อยได้ออกแดดนะ
ไม่ค่อยได้ออกแดดใช่ไหมอาจารย์
ทีนี้ที่บอกว่าเป็นคน low tech เนี่ยต้องพูดอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นวิทยากร แล้วก็สอนตามองค์กรครับแต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยมันเริ่มเบื่อ
ครับ
พอเบื่อเสร็จเนี่ยก็อยากจะหาอาชีพอื่นแล้วมันจะไปทำอะไรล่ะนะจะไปลงทุนขายของมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมอะผมอาจจะไม่ได้ถนัดนะก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามีความรู้เนี่ยเรามาขายได้ไหม
ครับ
อันนี้ย้อนหลังไป5ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยตอนนั้นนี่คอร์สออนไลน์ในเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มีใครซื้อนะมันอาจจะมีคนทำบ้างแต่ไม่มีใครซื้อนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นวิทยากรเนี่ยผมก็จะซื้อไอ้พวกเนี้ยจากต่างประเทศบ้าง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เราก็น่าจะทำได้ไหมอ่ะก็เลยเรียกว่าลองผิดลองถูกเนาะ ทำมาแล้วก็จนป่านนี้จนปัจจุบันนี้ยึดเป็นอาชีพละนะครับ
ครับ
นอกจากยึดเป็นอาชีพในการทำคอร์สออนไลน์ขายเนี่ยก็สอนให้คนอื่นเนี่ยไปทำคอร์สขายด้วย
ครับ
เฉพาะนักเรียนที่เรียนเรื่องการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยก็หลักพันคนแล้วครับ
โอ้โหเยอะมากเลยอาจารย์
ผมก็รวบรวม เพื่อนๆที่เขาทำคอร์สเสร็จนะ ก็น่าจะเกือบ100คนเหมือนกันนะแต่ว่าคนที่ยังรวบรวมไปไม่ถึงเนี่ยก็คงมีอีกนะครับนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำคอร์สออนไลน์ก็ตอนนี้มันเป็นชีวิตของผมนะครับ วันๆก็เรียกว่าอยู่กับคอร์สออนไลน์แล้วก็ ใช้เรื่องนี้เลี้ยงชีพนะครับโค้ชมินครับ
เลี้ยงชีพเลยนะครับอาจารย์โอ้ขอบคุณอาจารย์เลยก็ผมเป็นติ่งอาจารย์เลยนะฮะผมนี่พูดไม่อายเลยก็ตอนแรกเครียดมากทำคอร์สออนไลน์ ทำยังไงแล้วแบบติดปัญหาพอไปเจออาจารย์นะฮะอาจารย์ก็แชร์ลิงก์ออกมาอาจารย์ก็บอกอาจารย์เป็นอย่างนี้เลยอาจารย์หนักกว่าผมอีก <laughs> นะครับผมก็เลยโหคนนี้แหละผมจะต้องเรียนรู้ต่อจากอาจารย์นะครับก็เลยไปเรียนกับอาจารย์แล้วก็ตอนนี้ก็บอกเลยว่าคอร์สออนไลน์ของผมก็ คอร์สที่2นะฮะก็เสร็จแล้วคอร์สแรกนี่ไม่ได้ทำต่อนะฮะค้างคาไว้แต่คอร์สที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์ก็เสร็จแล้วด้วยก็ต้อง ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้ผมนะ
ยินดี
โอเคครับอาจารย์ดีมากเลยแล้วทีนี้ผมหัวข้อวันนี้เลยนะครับเปลี่ยนความรู้ของคุณให้เป็นรายได้ออนไลน์ได้อย่างไรใช่ไหมทีเนี้ยผมขอเริ่มจากปัญหาที่คนเจอแล้วกันนะครับมันมีคนที่เป็นยุคผมนะครับคนที่เป็นยุคอ่อนกว่าผมนะครับคนที่เป็นอายุ อาจารย์นะครับแล้วคนที่เป็นยุคแบบ ยุคเดอะเลย60 ยุค 60 6ยุครุ่นใหญ่60
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
70 80นะครับการที่เขาจะเล่นเนี่ยเขาแบบน่าจะแบบเป็นเรื่องที่โหดมากสำหรับเขานะฮะทีนี้ เขาก็เลยคิดว่าเขาน่าจะแบบมีปัญหาที่แบบว่าเฮ้ยเขาอยากจะทำนะเห็นคนเริ่มทำเยอะใช่ไหมเมื่อก่อนพอเราเห็นเขาทำเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกดีนะสำหรับเราในเรื่องใหม่ๆแต่พอปัจจุบันแล้วมันเริ่มไม่แปลกแล้วเพราะคนทำเยอะใช่ไหมครับ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆตอนนี้
เยอะจริงๆนะครับทีนี้ประเด็นเลยนะอาจารย์ปัญหาก็คือเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงอาจารย์
อืม อืมอืมอืม
นะครับ อาจารย์มีวิธีการหรือจะแบบมีทางลัดอะไรยังไงแชร์ลิงก์ให้ฟังได้ไหมครับอาจารย์
นะก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มาเรียนหรือว่าเข้ามา follow Line OA ผมเนี่ย ก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันนะ
ครับ ครับ
ผมก็เลยเริ่มต้นที่จะเชี่ยวชาญในการตอบเรื่องนี้ <laughs> ไม่ใช่อะไร
อ๋อตอนแรกก็ยังไม่ค่อยชินใช่ไหมอาจารย์
เพราะส่วนใหญ่ที่เข้ามา <laughs> แรกๆก็โอ้ช่วยเขาคิดเยอะนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วเพราะว่าคำตอบมันเหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิม
ปัญหาของคนก็จะคล้ายๆเดิมนะ
ครับ
ปัญหาของคนที่จะเริ่มทำคอร์สออนไลน์เนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือไม่รู้จะทำเรื่องอะไร นะ
อันนี้เรื่องคลาสสิกมากผมเจอเลย
เดี๋ยวผมปูให้เห็นทั้งกระดานก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะเฉพาะจุดแรกกันแล้วกันนะเพราะว่า
ได้ได้ได้
จริงๆเรื่องพวกนี้มันคุยกันเป็นอาทิตย์ก็คุยไม่จบหรอกนะ
<laughs> ครับ
ให้เห็นแบบภาพรวมก่อนภาพรวมก็คืออย่างแรกเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อืมไม่รู้ว่าจะทำอะไร
คือคำว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันอยากทำเรื่องอะไรนะแต่มันดูเบลอๆเนี่ยอยากจะ
อืม
สอนเรื่องการเงินอย่างเงี้ยสอนเรื่องรวยๆอย่างเงี้ย แต่มันเจาะๆไปแล้วมันจะเรื่องอะไรดีอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่เลยอาจารย์
คือมันจะได้ area แบบรวมๆไงอย่างเช่นถ้าเกิดอยู่ใน
ใช่
field ของโค้ชมินเองเนี่ยอยากสอนเรื่องอสังหาอย่างเงี้ยแต่
ครับ ครับ
ยังไงดีถ้าเราพบอย่างนี้นะหลายคนเนี่ยที่ไอ้อยากสอนแบบนี้ไม่ใช่เขาไม่มีความรู้นะเขามี
ครับ
แต่ว่ามันยังไม่ชัดว่าจะเอาเรื่องตรงไหนดีอันนี้นี่คือเรื่องแรก นะ
ใช่เลยอาจารย์
พอจบเรื่องแรกเราก็จะมาสู่เรื่องที่สอง
ครับ
หลายๆคนบางคนก็จะเริ่มชัดแล้วล่ะจะเอาเรื่องนี้จะเอาเรื่องเป็นนายหน้ามือใหม่นี่แหละ
อืม
นะ ทำมาทั้งชีวิตเนี่ยทำมาตลอดตัวเองเนี่ยปั้นนายหน้ามือใหม่มาปีหนึ่งหลายสิบคนแต่พอจะเริ่มสอนเป็นคอร์สออนไลน์พูดไม่ออกไม่รู้จะเรียงข้อมูลยังไง
ครับ พูดไม่ออกเลย อืมครับ
รู้สึกในหัวมีเรื่องเต็มไปหมดแต่สอนไม่เป็นเขาเรียกสอนไม่เป็น
ใช่เลยผมเจอแบบนั้นเลยอาจารย์ใช่เลยปัญหาผมเลย
นี่ข้อสอง นี่ข้อ2นะ
ครับ
ส่วนข้อสุดท้ายเอาเป็นข้อสุดท้ายกันละกันนะ
ครับ
ข้อสุดท้ายก็คือแล้วพอจะลงมือทำมาทำยังไงเพราะเรื่องตรงนี้มันจะต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ไหม
อืมใช่เลยอาจารย์
จะถ่ายทำยังไงตัดต่อยังไงอันนี้ก็จะเป็นข้อที่3นะครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าเกิดปูให้เห็นเนี่ยจริงๆมันมี4ข้อแถมข้อที่4สักนิดนึงกันแล้วกันนะจะได้เห็นภาพ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเราผ่านข้อที่3ไปได้แปลว่าเรามีคอร์สละพอคอร์สที่4เนี่ยคือทำการตลาดกับขายยังไงนะ
มีคอร์ส อืมอันนี้สำคัญมาก
ถ้าเกิดเราได้ 4ข้อนี้เราก็จะเรียกว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าทำเงินได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ถ้าอยาก advance ไปต้องเป็นข้อที่5ข้อที่5คือทำให้คนที่เขาซื้อเราแล้วเนี่ยซื้อต่อคือ build community ยังไง
ซื้อซ้ำใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเกิดทำได้5ข้อนี้คุณจะอยู่ในอาชีพนี้หรือคุณจะหาเงินจากอาชีพนี้เรียกว่าได้ค่อนข้างจะถาวรแน่นๆสบายๆเลยนะ
ครับ
นี่ก็ประมาณอย่างนี้ครับโค้ชมินครับ
ครับก็ผมขอเป็นติ่งอาจารย์ตลอดไปเลยแล้วกันนะครับอาจารย์
ดีครับมีอะไรแลกเปลี่ยนกันครับ
ใช่นะ1 2 3 4นี่คือผมติดหมดทุกอย่างเลยอาจารย์แล้วก็อาจารย์นี่บอกเลยผม confirm ของจริงนะครับมีประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็โอ้มีผลลัพธ์จริงๆให้เห็นเลย นะครับโอเคทีนี้เราเริ่มที่เรื่องนี้เลยแล้วกันอาจารย์เราไม่รู้จะสอนเรื่องอะไร ใช่ไหมฮะไม่รู้จะเริ่มยังไง ครับ
นะคำถามคือเราเริ่มยังไงดีใช่ไหม
เริ่มยังไงดีใช่อาจารย์
นะ งั้นหัวข้อคืออย่างนี้สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้คือเราจะหาหัวข้อคอร์สอะไรมาสอนดีมีวงเล็บด้วยนะ
ครับ
โดยที่หนึ่งครับสอนแล้วมันต้องขายได้ นะคือหัวข้อมันไม่ใช่หัวข้ออะไรก็ได้นะมันเป็นหัวข้อที่หนึ่งเราสอนแล้วมันต้องขายได้นะครับ
ครับ
อันที่สองคือ มันต้องเป็นหัวข้อที่เราสอนไม่ยาก นะ นี่คือ2 ข้อสำคัญ
อืม
คือขายดีเราสอนไม่ยากแล้วข้อ3สำคัญที่สุดนะ เวลาคนเขาเห็นว่าเราสอนเรื่องนี้เขาก็อยากซื้อด้วยนะผมให้เกณฑ์ไว้3ข้อแล้วกันเพราะถ้าเกิดมันตก
อืม ครับ
ข้อใดข้อหนึ่งมันตกไปอ่ะมันจะไม่ค่อย work นะ
จะไม่ work เลยอาจารย์
ผมยกตัวอย่างแล้วกัน มีคนจำนวนมากเนี่ยอาจจะไปเรียนกับใครบางคนมาแล้วก็เกิด
ครับ
inspire แล้วก็อยากสอนหัวข้อแบบนั้นบ้าง
อืม ครับ
แต่ว่าตัวเองเครดิตไม่ได้นะหรือตัวเองสอนแล้วรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ
อืม
คือยิ่งทำรู้สึกยิ่งเหนื่อยอ่ะไอ้อย่างเงี้ยแปลว่ามันตก ไป2ข้อจาก3ข้อแล้วมันก็ใช้ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกงี้จะทำคอร์สอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คำนึงถึง3ข้อนี้เสมอถ้าเกิดเราได้ครบ3ข้อเนี่ยเราจะสบายเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังต่อเนาะ
ครับ อืม ได้เลยอาจารย์ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหาหัวข้อคอร์สออนไลน์สอนเนี่ยมันเริ่มยังไงนะสำหรับผมเนี่ยวิธีเริ่มมันมีแค่2วิธีนะไม่ต้องไปคิดมากกว่านั้นละครับทุกท่านครับนะฮะเริ่มแค่2วิธีเนี้ยคุณก็หาคอร์สมาสอนได้ในชีวิตเนี้ยมันไม่จบไม่สิ้นแล้วล่ะฮะนะวิธีแรกคืออะไร วิธีแรกเนี่ยไปดูจากงานที่เราทำหรืองานที่เรา
ครับ
ที่เราเคยทำมาก่อนก็ได้ เรียกว่างานปัจจุบันหรืองานในอดีตก็ได้นะ
ครับ
ผมชอบยกตัวอย่างแบบนี้ครับโค้ชมินครับ
ครับ
ยกตัวอย่าง อาชีพบางอย่างซึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรสอนชาวบ้านเขาได้นะ
อืม
ถ้าเกิดใครเคยฟังผมไลฟ์มาบ้างเนี่ยก็มักจะได้ยินตัวอย่างนี้ มันเป็นตัวอย่างที่คุยแล้วสนุกดีไม่ใช่อะไรนะ
ครับ อืม
สมมุติว่า เป็นเด็กที่ทำงานในร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ยี่ห้อดังกันแล้วกัน
อืม
ซึ่งเราก็จะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรโอเคไหมนะ
ครับ
คำถามคือเขาเป็นเด็กนะที่ทำงานในร้านสะดวกซื้อเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม
เขาจะทำคอร์สออนไลน์อะไรได้ไหมนั่นคือคำถามที่ผมไม่คิดนะ
อืม
คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอ๋อเด็ก ขนาดนั้นเนี่ย
ไม่น่า
ทำงานระดับ operation แบบนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะสอนอะไรใครได้หรอกเป็นคอร์สออนไลน์ทำไม่ได้หรอก
อืม ทำไม่ได้หรอกอืม
ผมแค่พยายามจะชี้ให้เห็นว่า ความรู้ทุกอย่างที่มีในตัวเราอะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามาแพ็กเกจดีๆเนี่ยยังไงมันก็มีคนซื้อ แต่ว่าซื้อมากหรือซื้อน้อยผมไม่รู้โอเคไหม
เห็นด้วยนะอาจารย์ ครับครับ
ถ้าเกิดเราคิดดีๆหน่อยมันก็จะมีคนซื้อเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดดีนักมันก็คงมีคนซื้อแต่มันคงไม่เยอะโอเคไหมฮะนะงั้นในกรณีของเด็กเจ้าเนี้ย เจ้า 8-11 เนี่ย
อืม <laughs> โอเคครับ
<laughs> ก็ สิ่งความรู้ที่เขามีแล้วก็คนอื่นอยากจะมีคนอื่นอยากจะรู้ด้วยเนี่ยมันมีหลายอย่างนะแต่ว่าเราต้องกำหนดก่อนครับเราต้องกำหนดก่อนครับว่าใครเนี่ยอยากจะรู้สิ่งที่เขารู้นะเดี๋ยวผมลองเล่าให้ฟังเนาะว่าเขารู้อะไรเดี๋ยวโค้ชมินลองช่วยคุณผู้ชมบอกหน่อยกันแล้วกันเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ ได้เลยครับอาจารย์
คุณผู้ชมจะช่วยคอมเมนต์มาในไลฟ์ก็ได้นะ
ได้เลย
ว่า 8-11 เนี่ยตกลงถ้าเกิดเขาสอนเรื่องต่อไปเนี่ยมีใครที่อยากจะรู้บ้างโอเคไหมอย่างแรกครับ
อือฮึ ครับ
วิธีการจัดสินค้าขึ้นเชลฟ์ ให้สวยงามน่าดูน่าเลือกซื้อ
โหแค่นี้ก็
อันนี้เอาข้อแรกก่อนเนาะ
น่าซื้อเลยอาจารย์
แต่เดี๋ยวค่อยไปบอกนะว่าใครที่อยากจะซื้อความรู้แบบนี้โอเคไหม
อ่า ครับครับ
นี่เอาความรู้ก่อนมีอะไรอีก วิธีการจัดสินค้าแบบรวดเร็วอ่ะ คือใน 8-11 เนี่ยมันมีสินค้าเป็นหมื่นๆ
<chuckles>
SKU เลยนะ
เยอะมากอ่าใช่
แล้วเขาขึ้นฟึบฟึบมันมีเด็กอยู่2คนในร้านน่ะ3คนไม่เกินเนี้ยอยู่ดีมันขึ้นฟึบหมดเลยทำไงวะ